การขอหวยจากเจ้าแม่ตะเคียนนั้นมีหลายวิธีขึ้นอยู่กับความศรัทธาและความสะดวกของแต่ละบุคคล ดังนี้ หนึ่ง กราบไหว้ขอพร เตรียมเครื่องเซ่นไหว้เช่น ธูปสิบหกดอกเทียนสิบหกเล่มดอกไม้ผลไม้น้ำดื่มของหวาน และผ้าแพรเจ็ดสี ตั้งนะโมสามจบอธิษฐานบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียน บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปี เกิดบอกความปรารถนา ขอโชคลาภขอเลขเด็ด จุดธูปเทียนถวายเครื่องเซ่นไหว้ขอพรอธิษฐาน นั่งสมาธิฟังเสียงภายในบางคนอาจจะได้เลขเด็ดหรือฝันถึงเลขเด็ด สอง เสี่ยงเซียมซี เขย่าเซียมซีขอพรอธิษฐาน หยิบไม้เซียมซีดูคำทำนายและเลขท้าย สาม ขูดเลขจากตอตะเคียน หาตอตะเคียนที่ผู้คนนิยมไปขอหวย เตรียมแป้งเด็กทาบนตอตะเคียน ขูดแป้งดูว่ามีเลขอะไรปรากฏ สี่ จุดธูปสิบหก ดอกอธิษฐานขอเลขเด็ด จุดธูปสิบหก ดอกบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนขอเลขเด็ด สังเกตว่าธูปดอกไหนไม่หมดก่อนเลขท้ายของธูปดอกนั้นอาจจะเป็นเลขเด็ด ห้า นิมิตฝัน ก่อนนอน จุดธูปสิบหก ดอกบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนขอเลขเด็ด อธิษฐานภาวนาขอให้เจ้าแม่ตะเคียนมาเข้าฝันบอกเลขเด็ด ข้อควรระวัง การขอหวยเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณไม่ควรลุ่มหลง ไม่ควรนำเงินทั้งหมดไปซื้อหวยควรเก็บออมเงินและใช้จ่ายอย่างมีสติ การพนันมีความเสี่ยงควรเล่นอย่างมีสติ และรับผิดชอบต่อสังคม หมายเหตุ ข้อมูลนี้เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้น ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนไปขอหวย ควรแต่งกายสุภาพเรียบร้อยเมื่อไปขอหวย ควรปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่อย่างเคร่งครัด ขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยทุกคน